เอาละครับกลับสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะฮะและวันนี้นะครับผมอยู่ที่โกดัง3นะครับซึ่งเป็น1ใน3โกดังของโชว์รูมรถมือ2เพชรยนต์นะครับซึ่งผมเคยทำคลิปรวมรถกระบะไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเนาะแล้วมีลูกค้าสนใจรถกระบะเป็นจำนวนมากเลย วันนี้นะฮะผมกลับมาใน volume 2นะฮะจะพามาดูอีกส่วนหนึ่งของรถกระบะที่นอกเหนือจากส่วนของตรงนั้นอ่ะมีตรงไหนรุ่นไหนให้น่าสนใจอีกบ้างนะครับวันนี้ผมจะพามาไล่ดูทีละคันเลยนะครับผมเผื่อจะถูกอกถูกใจนะครับใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานอย่าพลาดคลิปนี้เลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าไล่ดูทีละแถวเลยนะครับว่ามีรุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้างนะครับผมวันนี้ย้ำนะครับไม่ใช่คลิปรีวิวนะจะเป็นคลิปของการรวม Stock รถกระบะนะครับผมจะแจ้งรุ่นแจ้งเลขไมล์แจ้งราคาให้ครบถ้วนเลยนะครับหากว่าใครสนใจตัวไหนอยู่ก็อย่าลืมนะครับติดต่อผมมาได้ตลอดเลยนะครับผมงั้นอย่าให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยตามผมมาเลยครับ เอาละฮะเราเริ่มที่ค่ายนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว Mitsubishi Triton คันนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น 2.4 GLS นะครับเกรดปี 2018 นะครับผมเป็นกระบะแคปนะคันนี้ใครกำลังมองหาแคปไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 23,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าไมล์น้อยมากๆจริงๆนะครับใครมองหา Isuzu Triton แคปนะครับไว้ใช้งานคันนี้จัดไปเลยครับผม มาต่อกันที่ Revo Rocco คันนี้เลยครับผมเป็นเกรด 2.8 Rocco 4 ประตูนะต้องบอกว่าคันนี้เขาถอด roll bar ออกแล้วไปใส่ Carryboy มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะใครกำลังมองหา Rocco มี Carryboy เนี่ยโหห้ามพลาดเลยนะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 810,000 บาทนะครับเลขไมล์ 140,000 กว่ากิโลนะครับผมเกรดปี 2018 นะครับสนใจก็ติดต่อมาเลย ทีนี้เอาใจสายซิ่งกันบ้างนะครับผมมาต่อกันที่เชฟโรเล็ก 2.5 LS คันนี้นะฮะเป็นแคปเตี้ยนะครับสีเทานะฮะแต่งหล่อๆมีล้อแม็กอย่างนี้มาให้เรียบร้อยนะครับผมโฉมนี้จะเป็นรุ่นปี 2014 นะครับผมราคาตั้งขายอยู่ที่ 285,000 บาทเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เลขไมล์วิ่งไปแล้ว 70,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมสายซิ่งห้ามพลาดเลย มาที่คันต่อไปเลยครับผมนี่จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Nissan Navara Black Edition สีแดงตัดดำแบบนี้นะครับผมคันนี้จะเป็นตัว 2.5e เกียร์ธรรมดานะฮะรุ่นปี 2019 คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 48,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองราคาตั้งขายนะครับจะอยู่ที่ 579,000 นะครับผมเป็น 4 ประตูด้วยนะครับนี่แต่งหล่อๆแบบนี้นะฮะใครสนใจ Nissan Navara ก็ติดต่อมาได้เลย ทีนี้มาดู Revo ตัวเตี้ยกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น Revo Cab เตี้ยนะครับ ตัว 2.4e รุ่นปี 2018 นะครับผม คันนี้เลขไมล์ใช้ไปแล้ว 180,000 กว่ากิโลนะครับผม ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผม ทีนี้มาดูตัวเตี้ยกันบ้างนะครับผม ตัวนี้จะเป็น Revo Cab นะครับ ตัว 2.4e รุ่นปี 2018 เกียร์ธรรมดานะครับผม คันนี้นะครับเลขไมล์ใช้ไปแล้ว 180,000 กว่ากิโลนะครับพร้อมกับ Carryboy ด้วยนะครับผม ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับ ใครกำลังมองหา Revo ตัวเตี้ย เป็นแคปและมีพร้อม Carryboy คันนี้ห้ามพลาดเลย ยังอยู่กันที่โตโยต้านะฮะทีนี้มาดูตัวเตี้ย 4 ประตูกันบ้างครับพร้อม Carryboy เช่นเดิมนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น 2.4e เหมือนกันนะครับราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 465,000 บาทนะครับเป็นโฉมปี 2016 นะเลขไมล์วิ่งไปแล้ว 190,000 กิโลนะครับผมใครกำลังมองหาไว้ใช้งานนะครับตัวเตี้ยพร้อม Carryboy นะครับคันนี้ก็พร้อมนะครับให้ลูกค้าเป็นเจ้าของครับผม ยังอยู่ที่ Revo 2.4e ตัวเตี้ย 4 ประตูพร้อม Carryboy อีกแล้วนะฮะตรงนี้จะบอกว่า Carryboy มีหลายคันนะฮะใครที่ไม่อยากออกไปทำเองก็อย่าพลาดเลยนะครับผมคันนี้เป็นโฉมปี 2016 นะครับราคาตั้งขายก็ 485,000 บาทเช่นเดิมนะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาพร้อม Carryboy นะครับผมมีบันไดเหล็กราวด้านล่างให้ด้วยนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ ขยับมาที่ค่ายอีซูซุกันบ้างครับผมนี่คันนี้สีขาวนะครับตัวนี้เป็นตัว 1.9S นะครับผมเกรดรุ่นปี 2019 นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 489,000 บาทคันนี้เลขไมล์วิ่งไปแล้วอยู่ที่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับเน้นใช้งานนะครับเกรดตัว S ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของค่ายอีซูซุเนาะใครกำลังมองหาไว้ใช้งานนะเป็นกระบะแคปเตี้ยอีซูซุห้ามพลาดเลย กลับมาที่ค่ายโตโยต้าอีกแล้วครับโอ้โหต้องบอกว่าโตโยต้าตอนนี้มีเยอะจริงๆสำหรับตัว Toyota Revo นะครับตัวนี้จะเป็นตัว 2.4G เลยนะเป็นตัวท็อปนะฮะเกรดรุ่นปี 2017 นะครับคันนี้เลขไมล์ใช้ไปแล้วอยู่ที่ 160,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เบาะหนังหล่อๆเลยนะครับราคาตั้งขาย 559,000 บาทนะครับผมใครกำลังมองหา Revo ตัว Prerunner ไว้ใช้งานนี่คันนี้เลยสวยๆเลยนะครับ ส่วนคันนี้ข้างกันเลยติดจองไปแล้วทานโทษทีนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะ Isuzu Space Cab นะครับตัว High Rider หรือว่าตัวสูงนั่นเองนะครับสีดำนะเป็น cab ตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับผมเป็นโฉมปี 2020 เป็นรุ่น 1.9L นะครับใครสนใจก็ห้ามพลาดเลยนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผม กลับมาที่ Toyota อีกแล้วนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว cab Prerunner นะครับผม Prerunner คือตัวสูงเนาะเขาจะเรียกคล้ายๆกับตัว อีซูซุเรียก Hyryder โตโยต้าจะเรียกก็ Prerunner นะครับจริงๆก็คือตัวสูงเหมือนกันนั่นแหละก็เรียกให้ชื่อมันต่างกันไปงั้นนะครับผมโอเคตัวนี้จะเป็นตัว 2.4J นะฮะเป็นตัว J Plus นะครับผมรุ่นปี 2019 นะครับแต่ว่า J Plus คันนี้แต่งเต็มเลยนะครับมีพร้อมสเกิร์ตนะครับชุดแต่งหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมคิ้วต่างๆก็ซุ้มล้อก็มีมาให้หมดแล้วนะครับคันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาราคาตั้งขาย 529,000 นะครับเลขไมล์ใช้ไปแล้ว 50,000 กว่ากิโลโอ้โหอย่างน้อยเลยนะครับใครกำลังมองหากระบะหล่อๆ Prerunner แบบนี้ตัว cab ห้ามพลาดครับผม เอาละครับทีนี้มาดู cab เตี้ย clean clean กันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็น Revo 2.4G โฉมปี 2017 นะครับผมคันนี้นะครับต้องบอกว่าเลขไมล์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะแต่ว่าราคาก็ drop ลงมาเหมือนกันนะครับตัวนี้เลขไมล์วิ่งไปแล้วประมาณ 200,000 กว่ากิโลนะครับผมแต่ว่าราคาตั้งขายเนี่ยอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับใครที่กำลังหากระบะไว้ใช้งานนะครับคันนี้ก็ห้ามพลาดนะฮะ ยังอยู่กับที่ Revo นะครับผมกลับมา Revo อีกแล้วตัวนี้จะเป็นตัว cab เตี้ย clean clean นะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเกรด 2.4G รุ่นปี 2017 นะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์ค่อนข้างเยอะนะครับ 200,000 กิโลแต่ก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับราคาตั้งขายอยู่เพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้นเองใครกำลังมองหากระบะ cab เตี้ยไว้ใช้งานนะครับของ Toyota ก็คันนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับผม เอาละฮะก็เดินทางมาถึงคันสุดท้ายแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็น Isuzu D-Max 1.9Z นะครับเป็นตัว 4 ประตูพร้อมกับ Carry Boy อีกแล้วนะครับผมคันนี้จะเป็นตัวโฉมปี 2017 นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 619,000 นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์อะไรพาไปดูเลยนะครับ ผมก็จำไม่ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะครับใครกำลังมองหา Isuzu D-Max ตัว 1.9 ไว้ใช้งานนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 70,000 กว่ากิโลนะ เป็นตัว Z ด้วยนะครับใครกำลังมองหา Isuzu D-Max ที่มีพร้อม Carry Boy และเป็นตัว Highlander นี่คันนี้ห้ามพลาดนะครับ 619,000 บาทครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรวม Stock รถกระบะ Vol.2 ให้กับคุณลูกค้าได้ดูภายในวันนี้นะครับหวังว่าอาจจะถูกอกถูกใจนะโอเคแล้วก็บางทีบางคันเนี่ยลูกค้าเห็นในเฟรมแล้วผมอาจจะไม่ได้รีวิวให้ดูหรืออาจจะข้ามไปอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าบางส่วนก็จะเป็นรถที่ติดจองแล้วนะครับบางส่วนก็จะเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับซึ่งยังไม่ได้ปรับสภาพเนาะผมก็จะข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้ววันหลังก็อาจจะมารีวิวให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ลูกค้าสนใจคันไหนนะครับก็ติดต่อ add ไลน์ผมมาได้เลยหรือว่าจะโทรหาผมได้ที่เบอร์ 080-252-2670 นะครับผม เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับก่อนรถสวย by เพชรยนต์นะครับผมโอกาสหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนให้คุณลูกค้าได้ดูอีกห้ามพลาดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ